สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองไปสุปุสุคนนะคะกลับมาพอกับไก่คือกับพี่น้องในช่องของ Kai thai in uk channel มื้อนี้พี่น้องไก่พาพี่น้องมาเข้าสวน แต่บ่ได้พามาเฮ็ดสวนจ้ะพี่น้องสิพาพี่น้องมากิน เชอร์รี่คายฟู้ดฟาร์มที่ไก่ไปเก็บมาเมื่อวานนี่เนาะจ้ะ แล้วกลับมากินอยู่ในสวนอยู่ข้างต้นมะเขือเทศจ้ะพี่น้องพอดี มื้อนี้ไก่มาตัดอ่า ใบมะเขือเทศออกให้มันโล่งให้มันโปร่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพื่อที่ให้ ลมกูบเขาให้ สุกเร็วๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วก็เลยมีโอกาส นี่แกได้ซื้อเชอร์รี่มาหลายเมื่อวานเนี่ย ก็เลยสิมากินเชอร์รี่ พักเที่ยงกันจ้ะพี่น้องเบิ่งดู มีแต่หน่วยใหญ่ๆจ้า นี่ กินผู้เดียวเลยเมื่อวานนี่ไก่ซื้อมาตั้งสามกระถางผุละสามถังเลยจ้ะพี่น้องสามถังใหญ่นะจ้ะกับประมาณแบบ เจ็ดสิบ แปดสิบบาทบ้านเฮาแปดสิบปอนด์กับประมาณแบบสองพันกว่าๆนะจ้ะพี่น้องเนาะ โดนๆเทียจ้ะพี่น้องปีหนึ่งมีเทียหนึ่งไก่ก็เลยกินมันเต็มที่เลยนะจ๊ะแล้วก็สิมีสตรอเบอรี่กับพาไปเก็บได้จ้ะเมื่อวานนี่พาไปเก็บเอ่อสตรอเบอรี่น้ำแล้วก็อ่า ไปเก็บเชอรี่นี่แหละจ้ะพี่น้องพี่เปรมพี่หนิงก็ไปเก็บน้ำก็เก็บซอยกันนะจ๊ะ พี่เปรมเก็บซอยพี่เปรมพี่หนิงเก็บซอย พนักงานของตาชาลีจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องมาเลยจ้ะพี่น้องมาลงมือกันเลย นี่จ้ะพี่น้อง เชอรี่ของตาเอ่อของคายฟู้ดฟาร์มที่ไก่ไปเก็บมาเมื่อวานเนาะเดี๋ยวไก่ก็สิพาพี่น้องมา กินแบบ แบบ หวานฉ่ำเลยจ้ะพี่น้องดำคือจังบักหวาบ้านเฮาเลยว่ะมีแต่ลูกมีแต่หน่วยใหญ่ๆจ้ะพี่น้องตอนนี้ โอ้ประเทศอังกฤษเนาะจ้ะกะฮ้อนมื้อนี้ฮ้อนประมาณสามสิบหรือสี่สิบองศาได้จ้ะพี่น้องแบบฮ้อนอีหลีจ้ะฮ้อน นี่ กินมันก็คักเลยจ้ะ แล้วก็อันทุกสิ่งทุกอย่างในสวนนี่กับแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสวนก็อัน ออกดีคักเลยพี่น้องบักเขือเทศกระดกดกได้จ้ะนี่เอามากินเชอรี่กันเลย กินเชอรี่กับสตรอเบอรี่ใส่กัน ถึกใจหลายจ้ะ สดๆจากต้นไหมหวานนี่แหมไปกินของเพิ่นไหม อืม ปีนี้ผลหมากรากไม้แบบออกดีคักจ้า แล้วก็แดดดีพร้อม แดดต้องแดดอะตั้งสองสามมือพุ่นเด้จ้าพี่น้องว่าแม่นมือเดียวเด้ปกติอะสิมือสองบ่สิมือเดียวอันนี้ตั้งสามมือแม่จ้าพี่น้อง กินท้องว่างๆนี่แบบ แกล้างมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ อืม หวานสตรอเบอรี่เมื่อวานนี่บ่เคยไก่บ่เคยเห็นสตรอเบอรี่จ้ะพี่น้องของเพิ่นดกบักคักนึงแล้วจ้ะพี่น้องไก่ก็มีวิดีโอเมื่อวานนี่ล่ะ ไปเก็บอ่า เชอร์รี่ไปเก็บอ่าสตรอเบอรี่แล้วก็อันตอนแรกนะว่าสิบ่เก็บสตรอเบอรี่ได้จ้ะพี่น้องบัดนี้พอไปซิมเบิ่งของเพิ่นเนาะ สองสาม หน่วยนี่ล่ะมันแซ่บไก่ก็เลยซื้อมากระถางนึงแต่เชอร์รี่น่ะไก่เอาหลายกว่าไก่เอาตั้งสามกระถางพุ่นล่ะ อืม ไก่บ่เคย ไก่บ่เคยกินเชอร์รี่ อืมสตรอเบอรี่ที่มันหวานไหมจ้ะพี่น้อง อืม เออ เชอร์รี่ก็หวาน ไอ้บ่รู้ว่ากินเบิดบ่ มะเขือเทศก็เริ่มสุกแล้วจ้ะ อืม ปีก่อนๆนั่นก็ไปเก็บบ่ได้แบบว่า หวานฉ่ำแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้องอันเนี้ย ยังเนื้อแน่นแล้วก็ เนื้อแน่นบ่เละแม่จ้ะพี่น้องแล้วก็มันฉ่ำมันหวานกินคำไหนมันก็หวานคำนั้นแม่จ้ะพี่น้อง อืม ไก่มาผู้เดียว <laughs> บอกเลยคำเดียวว่าสุดยอด บักทุเรียนแพงจ้ะพี่น้อง กินเชอรี่นี่ล่ะ เชอรี่ก็แพงเลยจ้ะ หนามันมันก็แพงเด้ แต่ก็ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะจ้ะก็กินเอ่อมันหลายๆเลย มันก็สิมีทุกปีแหละ แต่เขาสิเอานำเข้าจากประเทศอื่นจั่งซี้แหมจ้ะ มันสิบ่สดคือจั่งหน้าของมันเนาะจ้ะ อืม แดดร้อนขุดสวนบ่ได้ ก็มาเฮ็ด อั่น มะเขือเทศนี่ล่ะจ้ะ มามัดให้มันขึ้น ให้มันเป็นรูปเป็นทรงไว้จ้ะ บ่ให้มันเป็นอึมครึม อ่า ตัดใบออกให้มันเป็นใบโล่งๆ แล้วก็ เอ่อ เพื่อที่ให้ลมโกบลมหยัง เพราะว่าสิบ่ให้ขึ้นราขึ้นหยังเนาะจ้ะเนาะ มะเขือเทศ อืม ผลผลิตในสวนก็เริ่ม ที่สิออกเรื่อยๆแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็สิมี อ่า มะเขือเทศกำลังเริ่มสุก แล้วก็ อ่า แตง แล้วก็มะระ อ่า มะระ แล้วก็พวก อ่า กะเพราโหระพา อืม แล้วก็ผักบุ้งแก้ว คันกินในท้องว่างก็สิ อั่น สวายท้องเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ไก่ก็มักก็กินอันนี้อิ่มแล้ว มื้ออื่นก็กินได้อีกเด้อจ้ะพี่น้อง อืม มันแซ่บแหม มันกินแบบบ่เบื่อแหมจ้ะพี่น้อง กินแบบ อืม คือกินได้ซุมื้อจั่งซี้แหมจ้ะ อันนี้ก็สิเริ่มอิ่มแล้วเดะ อืม สตรอเบอรี่ ไก่มาเฮ็ดบักเขือเทศ บักเขือเทศของไก่เนี่ยก็สิมีหลายสีเด้อจ้ะพี่น้อง หลายสีดก มีตั้งแต่กิ่งดกๆเลยจ้ะ ต้องเฮ็ดต้องมัดไว้แบบนี้เนาะจ้ะ คันสมมุติว่าเราบ่มัดไว้น่ะ คันมันไปนำกับพื้นน่ะ มันสิบ่งาม มันเลยต้องเฮ็ดไว้แบบนี้เนาะจ้ะ นี่แหละเป็นเคล็ดลับที่แบบว่าง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ อั่น เอามามัด เอ่อ ค่อยๆมัดขึ้นไปมัดขึ้นไปจั่งซี้แหมจ้ะ แล้วก็มัดไปเรื่อยๆ ให้มันบ่อยู่บ่บ่มายุ่งมาย่วย แล้ววิธี อ่า เวลาเราเก็บอะ มันก็สิเก็บง่ายจั่งซี้แหมจ้ะ นี่มันก็สิงาม เดี๋ยว อ่า คลิปต่อไปคลิปหน้าเดี๋ยวไก่สิพามาอัปเดต อ่า สวนอีกเที่ยนึงเนาะจ้ะที่ สวนอีกเที่ยก็สิเป็นพวกอีหยังที่ได้ที่ออกผลผลิตแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวไก่ก็สิพาพี่น้องมา ไปอัปเดตอีกเป็นคลิปต่อไปเนาะจ้ะก็ ตอนนี้ก็ ปีนี้ก็ถือว่าแบบ ฮ้อนแฮงเด้อจ้ะพี่น้องฮ้อนแฮงแต่ พืชผักในสวนของไก่น่ะ อ่าก็บ่ค่อยเหี่ยวนะจ้ะพี่น้องเพราะว่าไก่อ่ะ อ่าดินที่ไก่ได้เฮ็ด อ่าปรุงดินปรุงหยังเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะไก่ก็สิเอาขี้งัวมาใส่ขี้ม้ามาใส่หมักดินนะจ้ะแล้วก็ที่นี่ขี้ม้าขี้งัวที่ไก่เอามาใส่แหม อ่ามันก็สิช่วยให้ดินน่ะชุ่มชื้นอยู่บ่เซาเนาะจ้ะอยู่ในใต้ดินแหมจ้ะก็เลยเฮ็ดให้มีสารอาหารอ่าครบแล้วก็อ่า ใต้ดินน่ะก็สิมีความชุ่มชื้นดีแล้วก็ผลหมากรากไม้ถึงอ่าสิร้อนจั่งซี้ก็บ่ก็บ่เหี่ยวบ่หยังเพราะว่าเขามีอ่าดินที่ชุ่มชื้นอยู่ข้างใต้อยู่เนาะจ้ะเนาะ อืม ไก่ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วก็ เมื่อยก็เซาเพราะมันเป็นของเจ้าของเองแหมจ้ะ และตอนนี้ก็ เอ่อผักบุ้งอิหยังที่อยู่ใน อุโมงค์ก็เริ่มเก็บแล้วก็มื้อนี้สิบโลก็เอาส่งลูกค้าแล้วจ้ะ ทั้งประเทศอังกฤษเนาะไก่สิส่งทั่วประเทศอังกฤษเลยจ้ะแล้วก็ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้กินผักสดๆจากสวนของไก่เองเลยจ้ะเป็น อ่า คันผู้ใดติดตามเนาะผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี อยู่ ช่อง YouTube นี่ก็เข้าไป ติดตามในเพจได้นะจ้ะนั่นก็คือเพจอ่าออร์แกนิกผักไทย in the ยู เค แล้วก็ Facebook อ่าออร์แกนิก Facebook นี่คือกันนะจ๊ะเนาะก็ลองไปติดตามเบิ่งเดี๋ยวไก่สิติดลิงก์ไว้ว่าเดี๋ยวไก่สิติดชื่อไว้นะจ๊ะผู้ใดกันก็ฝากเพจแน่นะจ๊ะก็เข้าไปติดตามกันได้นะจ๊ะเนาะ แล้วก็ อยากกินผักสดๆปลอดสาร อยู่ประเทศอังกฤษนะจ๊ะไก่ก็เฮ็ดแบบปลอดสารอีหลีนะจ๊ะคือไก่กับคือว่าอีหลีนั่นล่ะเพราะว่าไก่บ่ได้ใส่เคมีอีหยังเลยนอกจาก อ่าขี้บางครั้งไก่ก็ไปอ่าเอาขี้ม้าที่เพิ่นให้กินหญ้าเนาะขี้ม้าที่กินหญ้าที่แบบ อ่า ที่กินหญ้าแล้วไก่ก็เอามาเฮ็ดในสวนนะจ๊ะเนาะก็คือบ่ได้ใส่อีหยังเลยนอกจากขี้ม้าของเขาเองแล้วก็ขี้ม้าที่ไก่เอามานี่ก็คือกินหญ้าที่เพิ่นบ่คัดใส่ยาฆ่าหญ้าอีหยังทั้งสิ้นเนาะจ้ะเนาะเนี่ย อืม อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องกินแป๊บเดียวก็อิ่มเด้อจ้ะ อืม แดดร้อนๆจักหน่อยก็ว่าสิรดน้ำ ต้นไม้แล้วล่ะ อืม อิ่มคัก กินไปตั้งเครื่องถาดผุดเด้ กินไปได้เรื่อยๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เราจะพี่น้องกินบ่ค่อยได้กินบ่ได้หลายกินไปได้เรื่อยๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะคลิปนี้กับพาพี่น้องมากิน เอ่อเชอร์รี่ในสวน กินเชอร์รี่สตรอเบอรี่ในสวนอ่าข้าง เอ่อใต้ต้นมะเขือเทศแล้วก็สิลงสวนอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องเพราะว่าแกบ่ทันได้แล้วพอกันมาพักเที่ยงมากินเชอร์รี่กันซื่อๆเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้คันผู้ใดมักก็อย่าลืมนะจ้ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kai thai in uk channel แน่เด้อจ้าพอกันไหมได้คลิปหน้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้าพี่น้อง อิ่มหลายกินบ่ไหวจ้า